สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้เราออกมานา มาเก็บบักม่วงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า หนูมาทำอะไร สวา
อ้าว พุดสิหาหยังพุดอ่ะ ย่าพุดมึงหาหยัง
สวัสดีค่ะ หนูเก็บบักม่วงให้แม่อายใช่ไหม บักม่วงอ่ะ
แล้วหนูมีกล่อง
พูน โอ้ย เหลืองๆ น็อต
ก็ขึ้นเอาปีนเอา
เออ เก็บไปโลด เน่าถิ่มซื่อ
มันโค้งไปทางคุณเจ้า
มันไม่ทำอะไรหรอก
มันยาพุดล่อนได้ยังคนน่ะ
มันนายพรานมันน่ะ
นายพรานได้ยัง
เอาเฮ็ดขึ้นแน่นอน
ทำไมอัน
<coughs>
ครับ มีหยัง หน่อไม้ไร่บ่
บ่
ไม่บง
ตำขวน
หน่อไม้ดำขวน
แกง เอาม่วงมากินบ่
ใส่มาต่อ
ให้เราจักหน่วยเนี่ย
ใส่อะไรไปเลย ปลา นี่ไม่ให้เลี้ยงกิน
เอานี่
แกงบ่
เอา นี่ เอาไปกินส้ม
เนี่ยตาถึงเลยบ่วะ
จักแล้ว
หน้ายายแดงล้นถิ่มเต็มทีบอยู่ ฮะ หน้ายายแดงล้นถิ่มเต็มทีบอยู่
โอ้ย ใครไปกิน มันอยู่ไกลโพด ปะ ปะ
เราบอกไปเอาอยู่ เบิ่งว่านี่ของแท้นี่ ฮะ
ระวังตกด้วย
ระวังตกด้วยนะคะ สวาบอกระวังตกนะแม่คำผาง
ถ้าตกไม่ช่วยเลย
ยี่ สวาช่วยหน่อย เฮ้ย
หลายๆ ก็เลยบ่อยากไหม พี่นางตัวกินส้มดี พี่นางตัวกินส้มดี
โอ้ย พี่บ่อยาก
โอ้ย
นี่ตอนนี้ก้อยไปซื้อกิน
บ่
หนักกันนะ
ตัวตัวตามไป
โอ้ย
เอาละ เดี๋ยวกลางทุ่งอีก เดี๋ยวกลางทุ่งอีก เขาจะเอากลับบ่เบิด ว่าอะไรใช่ คุณจะเอากลางทุ่งอีก เอาบักม่วงขึ้นอยู่กลาง กลางทุ่งเลย ทุ่งมี
มันสุกคือกัน สุกแล้วเด้อ
นู่นน่ะพี่น้องดู
มันหน่วยละโล
เอาหน่วยละโลพุ่นล่ะ เพราะว่าจับยกขึ้นดูสิ
กินผู้เดียวหน่วยเดียวกินบ่หมด
ป๊าดตัว
กินทั้งหมด
ใหญ่
เหยื่อด้วยนะ
กว่าฝ่ามือหนูอีก
โอ้ย เห็นบักม่วงสะออน เอาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี
จ้า
จ้า
สวัสดี คันอยู่ใกล้มือย่ากะจับมือย่าเฮ็ด
กอเด้อบัดนี้
โกเห็นไหนลูก
โก กอ
มอง
มัมมัม
เอาไว้นี่ก่อนก็ได้ สิไปเอาถุง ฝากถุงมา
เออ เยอะเอากลางทุ่งมาเอาทุ่งอีก
ไปเอาไว้นี่ไว้ซะก่อน หนัก หิ้วไปทำไมลูก ไป
ไปไป เดี๋ยวกลางทุ่งอีก
นี่วันนี้ไปด้วย
ตอนนี้เขาก็มาเอาบักม่วงไปกวนนะครับ บักม่วง ฮะ พุจ้า
สวัสดี
จ้า
จ้า
บ่ได้เลยบอกเลยเห็นกล้อง
ทางนี้ได้หลายอ่ะ
ฮะ
เหลืองอยู่
โอ้ พี่อายเลี้ยงอาย
ทางนี้นะอ่ะ ละเหลืองอยู่
<laughs> พี่อายมันหล่นถิ่มเนี่ย สาวก็บ่ บ่ต้องมาเอาอันนั่นเอา สมพ่อเราบอกเขาเอามันหล่นหลายอีหลี
แล้วว่าบอกให้เอา แล้วที่สุดก็บ่ไปเอา ว่าซั่นแล้วว่าอัน
เขาต้องเอารถใหญ่มาใส่เอา อันนั้นบ่ไหวดอก มันหลาย ลักษณะนี่ เก็บเอาไปก่อน กวนมื้ออื่นเลย คันแดดออกก็กวนเลย
คันมันสุกแล้ว
นี่
ว่ามันสุกเขาก็บ่มไว้
นี่ มันหล่นถิ่มหมดได้ยาย
มันโดนถิ่ม
เอาซุ่มทั้งต้นนี่แหละ อันซุ่มใดหล่นใหม่ค่อยเอา
กวนไว้เนาะ
เออ แม่น อ่ะ อ้ายสิอุ้มลูกให้
อ่ะ เอาเสียง
เอา
อันนี้มันเพิ่นนี่
แก้วขมิ้น มิ้นไว้ท่าน เออ
มันก็จะไป
โอ้ย นี่อาย มันแตกมันได้อยู่นี่ ได้เนาะยายเนาะ เอา
เมื่อวานเขาไปนี่บ่
บ่ บ่ บ่
หน้าเราขาดแล้ว
เออ มันได้ขาดดอก
เพิ่นน่ะ ขาดไล่กันลงไป
แม่น พอทางหน้าวันนี้ท้องหมดละ เอา นี่ทั้งไตก็สิบ่ได้อยู่นี่
จ้า
ฮะ ดี เออ แก้วขมิ้นนี่ มันกวน
สองอันก็ยังดีๆ อยู่
เออ มันกวนแซ่บ เราออกมาหั่นเราเวียกหลาย มันก็หลายอีหลีเนาะ พุ่นแม่หล่นเต็มดิน
เรากวนไว้ละ เรากวนไว้ในละ เราว่านะ
บ่
แม่น เราว่าอันหญ้าก็เอากวนไว้ ขวดหน้าพวกนั้นเราก็มีแม่ม่วงนะ
คือสภาพเอามันหล่นถิ่มอ๋อ
มันสุกตัวเขากวนบ่แม่นสิ
เออ ก็กวนเขาก็เอาไปบ่ม เอามันหล่นอันใดกวนมันก็กวนได้ซ้ำ นี่มันหล่น มันหล่นก็ได้ใส่แล้วยายนี่ นี่ คันหล่นมื้อนี้มันได้อยู่นี่ นี่ เออ เอาตัวมันหล่นก่อน เอา แม่กับลูกคือเป็นจังซี่
ย่านหมา
ย่านดอก
ลงมันไม่มาละ ค่อยลง ถ้ามันขึ้นแล้วเราค่อยเอา
เอา เอาจังไดก็เอา
ไม่น่ามันหลายเกินเนาะแม่ หลายจนไม่รู้ว่าจะเอาอันไหน
ทาง
สุกอยู่วันนี้เขาไปเลือก
เออ ดูแล้วบัดนี้เห็นแล้ว มังคุดญี่ปุ่นบัดนี้ นี่นี่กี่ว่าญี่ปุ่นหลายบัดนี้
อ้าว มาขุดตอนนี้บ่ได้เลยวันนี้
ฮะ
คือที่ผมมีได้นานแล้วนะจ๊ะ
ญี่ปุ่นเลยบ่ได้เอาเสียมมานำแม่ ไหน
เขาเลือกเอาธงยางนี่ไง
นี่คือยังสี่ก็ได้ที่เราละพางนี่มันหล่นนี่ อันใดมันหล่นมื้อนี่ก็คือได้ หลายเป็นนี่เป็นยังสิเรียกเอาบ่ได้เนาะ นี่เห็นบ่เก็บบ่หล่นนะ
ทำไมน้องมันร้านจัง
เอา
ไป
ตอนนี้เราก็เก็บบักม่วง ได้ถุงหนึงแล้วนะครับพี่น้อง เอาไปกวนล่องเบิ่ง แล้วก็สิเก็บ
ค่าต้นมันเลย
ฮะ
ทุกค่าต้นมันเลย
โอ้ สุกค่าต้นเลยนะครับพี่น้องนี่ โอ้ อะไร มันก็สิกวนได้เลยละลักษณะนี้เนาะ ผมก็บ่เคยกวนจักเที่ยเลยพี่น้อง
น้องก็คือกัน
แนะนำมาเลยเด้อครับ
วิธีกวนจังไง
กวนจั่งใด ผมก็น่าสิศึกษาข้อมูลในเน็ตนี่ล่ะ ก็สิบ่ ยากเกินความพยายามเราดอกเนาะ
เต็มกระตารถดิ
ลองเบิ่งเรา เป็นจั่งใด
แต่จะอ่อนไหมเนาะ มาสดาเมื่อก่อนนะยันยุงกัด
ทางขึ้น ไปขึ้นทางปุ่นก็ได้ ไป
โอ้ยหัวอยู่หัวยองมันบนต้นมะม่วงขึ้นไปเอามะม่วง
อ้าวไปกวนลองเบิ่งก่อน
แล้วก็ได้ไม้ไผ่มาปลูกนำ ค่ะ มันสุกแต่ว่ามันเน่าทิ่มเบิด มะม่วงนะ กองอยู่มันเน่าทิ่ม ถามเมื่อบ่มนี่ได้อยู่ถามเมื่อบ่มนี่ เดี๋ยวถามเอามากวดเบิ่งก่อน ถามมันได้ผลรอบหน้ามาเอาอีก ก็บ่เคยกวนจักเทื่อลองเบิ่งก่อน
โอ้ยยุงหลายครับ ยุงหลายครับพี่น้อง
แม่น
ฝนตกนะครับ นี่เต็มกระตาเลย ไป
ได้บ่
ได้ อ่ะถือได้ปะ
ได้ไป
ไปเดินทางเอามีดมาข้างหน้ากันเลย
บ่เฮาจับก็ได้
นะได้อยู่นี่
ได้บ่ ฮึบฮึบฮึบ ได้บ่
ไป
ไปเราก็เดินทางกลับบ้านน้องสนาน้องสว่ากับอากับย่ากลับบ้านก่อนแล้ว เดี๋ยวนี้ปัญหาก็ว่าเนาะ
เออแดด มันแดดออกเขาก็ กวนเลยมื้อ
แต่ว่ามันนี่แดดดีดีด้วยล่ะ มันนี่นะแดดดีดีเด้
เดี๋ยวไป ศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตพี่น้อง สิตากข้างในนะครับพี่น้อง ผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ นะครับพี่น้องพี่ มันแค่หน้าขาดเบิดเลยเนี่ย
แม่น นั่นน่ะ แค่หน้า ขนาดมันอยากต่ำเนาะ ไอ้ที่นี่น้ำมาแห้งแล้วมันก็ขาด สุดท้ายเพิ่นหว่านกล้าเลย ตกกล้า อันนั้นเพิ่นอาจจะหยอดเอาเนาะ
เนาะ เป็นโตเบิดครับพี่น้อง
สุกเนาะ นาขาด
คนสิตกเนาะ เอ้า บ้านนี้มันได้เป็น รถข้าไหม
อยู่บ้านว่าอยู่บ้านไหน ช่วยแม่กับเตรียมไถนาแล้ว ไถไร่ไถนาแล้ว เตรียมสิลงไร่ลงนาแล้ว เพราะว่าฝนตกเมื่อวาน ฝนตกเลย ฝนตกแฮงว่าซั่น น้ำก็เลยมา เมื่อเช้านี้เราโทรมา เราก็เลยเปิดกล้องหลังให้เบิ่งนะว่าน้ำเต็มทุ่งนาไม่ให้
เออ
เต็มไร่เต็มคันมาสู่ให้เลยนะ ทางใต้นะ ไถนาไว้ เตรียมไว้ โอ้ย หัว เอาบ่ทัน
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วนะครับ
ดูดา
ฮะ
ทูจ่าอีกแล้ว
เห็นกล้องไม่ได้เลย
หมดแล้วนมเนี่ยหมดแล้ว
อ๋อ
กินเก่งจังเลย
มัมมัม
มัมมัม เอาให้ยามัมมัม
มัมมัม
บอกกับทาง เห็นหยังก็เว้า เห็นหมูเห็นหมาเห็นหมากม่วงเห็นน้ำก็ว่าตาเว้ากับทาง
โทรว่า
เอาเข้าไปอยู่กับอายไป
มาอยู่นี่
มันค่อยเย็นไง มันค่อยเย็นสดชื่นไง
แกงหูเฒ่าลูกเข้าไปลูกไป
เอาบักม่วง นี่บักม่วงเขา ฮะ แล้วค่อยไปความเล่าไหม มันก็ได้หลายทำนี่เนาะ กวนลองเบิ่งก่อนมันสิเป็นจั่งใด ศึกษาข้อมูลใน YouTube เบิ่ง สิว่า เออ เฮ็ด
ใส่หยังก็กวนคือบ่อัน
เออ กวนเท่าสปีนั่นล่ะ
แล้วแต่ให้น้ำ
แล้วแต่ให้ใส่น้ำตาลนะ
เออ
ใส่
บ่ใส่ก็ได้ดอก มันหวานอยู่แล้ว
หวานอยู่แล้ว
เออ
เฮาก็กวนน้ำแห้ง
เออ
บ่
แม่น เนาะ เนาะมาอยู่บ่
กำลังออกมา อยากกินอะไร ปีโป้
เฮ้ย เนาะสิมาบ่ลูก
คันว่าปีโป้ ว่าปีโป้ ว่าคันปีโป้ค่อยซื้อให้ นอกจากว่าปีโป้ก็ต้องซื้อให้มันเด้อ ปีโป้
คือฝนสิตกนี่แหละครับพี่น้อง เอา ยังไงบุ คือเห็ดสิออกบ่เหรอ
ฉันว่าผู้ใด แม่เลยไปหน้าคนแรก
บ่
ไปหน้าก็ยังใส่เขาบ่มีวะ
ฮะ
มันละวันไป
หว่านแล้ว
มันเน่าเลย
มันสิเน่าหั่นตัว
บ่มีเขาจักเม็ด แม่เอาอันนั้นให้อันตุ๊กตากินแล้วแม่เอาเหมือนตุ๊กตาเลย
มัมมัมมึงเด้อ
เพราะว่าตะกี้เอานั่นเอาลงไปหัวกิน
จ้า
จ้า
สันว่า
สวัสดี
สันว่าบัง สันว่าบัง
ฮัลโหล
ว่าดู
ดีจ้า
จ้า
ปี 3 เดือน
สันว่า
ว่าเห็นโทรศัพท์
หลังจากเฮามาแต่เอามะม่วง ไอ้มาดก็จะมาเสียหญ้าต่อ เสียหญ้าออกจากต้นกะเพรา ต้นหมากพริก ต้นมะเขียบ ต้นมะพร้าว อยู่หน้าบ้าน เสียมากินกล้วย นี่ก็จะเป็นกล้วยด่างของไอ้มาด
กล้วยด่าง
กล้วยด่างงามแฮง
มันเป็นแต่เอาไว้บ่เนี่ย เป็นหมากบ่ยาย
เครือว่ะ
เครือไหม
กล้วยด่างกำลังขึ้น
อุ้ย นี่
มันหลายต้นอยู่เด้อกล้วยด่าง ต้นนี้แฮงงามกล้วยด่าง ต้นนี้งามแฮง กำลังขึ้นอีกสองสามต้น
เออ
เสียหญ้าออกจากป่ากล้วย
ป่ากล้วยไว้ได้กิน กล้วยน้ำว้าค่อม มันเห็นเป็นได้กินบ่เนี่ยครับ
ไหน
เคียนี่ไหม
บ่ เสียเอารถ
เนาะ เขาปลูกไว้เนาะ
นี่กินเลย โอ้โห มานำแล้ว จอมป่วนมานำแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เมื่อกี้ เห็นของจ้าตลอด
จอมป่วน มาเบิ่งพ่อเสียหญ้าบ่ลูก มาลูก มาพริกขี้หนูนี่ไหม นั่นบ่หอยแม่ บ่หอยอย่างนี้
ปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยนะมาใส่
ยุงจะกัดโอ้โอ้นะลูก อยู่กับย่า อยู่กับย่าลูก ยุงจะกัด โอ้โอ้ ไปหาย่าไป ยุงจะกัด โอ้โอ้ ไปลูกไป หาย่า ไปหาบิจวาเด้อ ไปหาอานะลูกเด้อ ลูกเด้อ ไปกับย่านะลูกเด้อ
ไปหาอายไป
หาอายเด้อ ไปแล้ว
มันก็จับสวนเลย
ทีแรกก็ปลูกผักอยู่นี่แหละ ทีแรกพอดีได้เป็นต้นไม้เบิด ป่ากล้วยเบิด กล้วยก็กำลังออกเครืออีก มะเขียบ
เขียบมีทุกอย่าง
แม่น พุ้นน่ะ มะเขียบ หน่วยนี้กำลังเป็นหน่วยน้อยหลายอยู่ทางหลังบ้าน แฮงหลายมะเขียบนะ ปีกายนี่ก็เป็นอยู่หลังบ้านได้กะต่านึง พุ้นน่ะเก็บ กำลังเป็น กำลังจับ กำลังจับ
สวนนี้ ตอนกล้วยด่างแพงๆ สร้างมูลค่าให้ได้หลายแสนนะครับพี่น้องนี่ <laughs> ต้นนี้ปกติก็
ตัวนี้ว่างามแล้วยังบ่สู้ตัวนั้น ตัวนั้นงามแฮง นั่นน่ะ กล้วยด่าง
งามบ่
ตัวนั้นงาม ตัวนั้นงามแฮงไง
เนี่ย
นั่นนั่น
ให้ยืนนั่งกันด้วยล่ะ นี่ยืนตรงนี้งามหางนี่ งามบ่
งามแฮง แต่บ่สู้ตัวนี้นู่น สลับนอกในตัวนี้
เห็นนะ
โคตรงามเลย อีกสองหน่อนะแฮงงาม ขายบ่ได้ตัว
ได้อยู่
น่ะ งามเลย กำลังออกอีก ออกเครืออีก กล้วย แล้วก็อันนี้ก็กล้วยด่าง
กล้วยด่าง มีแต่กล้วยด่าง
กล้วยด่างนี่อย่างนี้
เสือพาน แต่กี้ก็ต้นเป็นหมื่น อ้ายซื้อมา 11,000 12,000
ทีแรกอ้ายซื้อต่อจากเพิ่น อ้ายมาปลูก
เออ
อ๋อ คิดว่าอ้ายปลูกนี่เลย บ่แม่น
บ่ละ
อ้ายซื้อต่อจากเพิ่น
แต่กี้มัน
ขยายพันธุ์ไปแล้วก็ขายไปนำแม่นบ่
แต่กี้มันต้นละเป็นแสนเหมือนเดิมครับนี่
ขายแล้วนี่ต้นเป็นแสน คือสิได้หลายแสนอยู่เนาะ
ช่วงโควิดมันขายได้ คือ
ได้ 4-5 แสนเลย
นี่ต้นบอนหูช้าง นี่ต้นเป็นแสน
ต้นใหญ่เห็นดิ
นี่ก็คืออันนี่มันแพง
ตอนนี้บ่แพง
งั้นก็ตามมันหลายมันก็นั่น มีแต่กล้วยด่างล่ะเพีย เดี๋ยวแม่น
กล้วยด่างเลย อ้ายขยายไปปลูกแต่หน้าเนี่ย ปลูกตัวที่เนี่ยเฒ่าอีก
นี่ก็มีนี่ มีแต่ของด่างๆ อันนี้ โอกินาวะ
เนี่ย
โอกินาวะ เออ เป็นบอน เอ้า ไปใส่อีก แก๊งนี่ สวัสดี
สวัสดี
จ้าตลอด
จ้า
จ้าตลอด จ้า
ไปนำแน่ แม่ไปนำแน่
ไป
แม่ไปนำแน่
บ๊ายบาย
บ่ต้องไป ลงมา ลงมา ลงมา
ไป อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้นะครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้การรับชม
ไปแล้ว
คลิปนี้จบผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย